สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด อากาศร้อนมากเลย
โอ้ แต่ว่าเสียบ จะสิเว้าจั่งใดนะ มันก็แต่ว่า
ภารกิจลุยรอบบ่าย แดดแรงมาก อากาศร้อนเหลือเกิน แดดแฮงบัดนี้ ฝนก็บ่ตกบัดนี้
ย่านฝนสิ
พุ้นแหละ ไปตกอีกทีก็กรกฎาพุ้นล่ะ มิถุนานี่ฝนน่าจะบ่ตก เบิ่งอากาศฮ้อนปานนี้นี่
เอาไว้สักวันคันแล้ว
อย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่น
จังหวะ มันเขามีบ่ได้ถือเด้อเขาเอาแล้วค่ะ เออ ไอ้นี่แหลงบ่ได้มีได้แบบนี้ที่เจ้าเฮ็ดงาน
อันนี้เอาหยังเถอะ
แต่ว่านแบบนึง
รถไฟ
นั่นดิ กินให้ดีๆ เขาบ่กินเลย อันนี้บ่กินเนี่ย คนละถ้วยละบ่กิน
ฮันเด เฮ้
เอาไปไว้มื้อแลงอะอยากได้หั่น ไป ไปไว้ ไป
อยากกิน ต้องกินไหมยาย เอาไว้ให้น้ำ
แล้วก็แม่ก็บ่ได้กิน กินเลยจ้ะ กินบ่หมดก็ไว้กินกับข้าวมื้อแลง หุงข้าวเจ้ามื้อแลง
หนี หนีจากหั้น หนี นั่งอยู่ซื่อๆ
เออ ผู้น้อยไฟโป่งใส่
กิน เบน กินอิ่มแล้วไปตักน้ำเข้าห้องน้ำด้า น้ำในห้องน้ำบ่มี ฮะ สิเอาลวดเสื่อมให้พ่ออ้วน
ไปตักน้ำเข้าอีก อ้วนไปหลิ้นน้ำ บักน้อยๆ มันไปหลิ้นน้ำ
น้ำในห้องน้ำบ่มี กินอิ่มแล้วก็ไป
มันอยากเล่นโทรศัพท์
ไปตักน้ำ
เคยเล่นโทรศัพท์ มันตัวว่ามันเจ็บคอ
<laughs>
มันเล่นโทรศัพท์หมดมื้อหมดคืน
มันติดโทรศัพท์
มันติดโทรศัพท์บักน้อยๆ มันว่ามันเจ็บคอ มันอยากเล่นโทรศัพท์ ถ้าแม่บ่มา มันก็เล่นละหั่นนี่
เด็กน้อยแหละ คือเว้าหั่นล่ะ
แม่นบ่ให้เล่น
นั่นเด้ พ่ออ้วนมีแล้ว เก็บไว้ลวดเสื่อมหั่น เก็บไว้นำ
เจ้าไว้ละ
เก็บไว้ดีๆ
ลูกเอาไว้ละ ให้เล่นโทรศัพท์หมดมื้อ มันละติดบาดนี้ มันจะไปหันไปนี่ล่ะ ถ้าเจ้าเอาโทรศัพท์ไว้ให้ลูกเจ้าหลิ้นบาดมันละติด มันบ่หลิ้นโทรศัพท์แล้วมันอยากคือ กินอิ่มบ่หมดแล้วก็เมือไว้ กินมื้อแลง
เออ แล้วก็ไปตักน้ำเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำบ่มีน้ำ เอาคุดำนั่นแหละไปตักนะเบ้น นั่นเอาคุสีดำนะไปตัก มันจะได้บ่หนัก ตักใส่ถังนะให้เต็ม เพราะว่ามันบ่มี แม่ไปเข้าว่างหันบ่มีน้ำ
ค่อยไปลิ้นกัน เจ้าตัก ไปตักน้ำเด้อเบนเด้อ
ไปตักใส่ให้เต็มนะ
แม่เข้าห้องน้ำบ่ได้ หมดเลยห้องน้ำ เฮ็ดดีเดียวบ่กินก็ไว้กินมื้อแลง เออ ตักเต็มแล้วมื้อเช้าจะ
ดึงปลั๊กไกลไป ดึงปลั๊ก
เอาสเปรย์มา
ดึงปลั๊กแล้วเอาสเปรย์ให้พ่อ อยู่ไสละสเปรย์ อยู่ในลังนั่นแหละ
ในลัง ย่าไว้ในลังน่ะ
มันเบิดเลยบ่
เอาไปโลด เอาไปให้เพิ่น เพิ่นก็อันนั้นเองเพิ่นน่ะ
มีสองอันเนาะ
ตัวมันหมดนะ ตัวมันหมดนะ ดึกกินไปเลย
มันทันได้หมดดี มันทันได้หมดดี เอาไปบัดนี้ ไปตักน้ำใส่ห้องน้ำไป
ไปก๋วยเตี๋ยวไปตักน้ำเด้อ
เออ เอา
พาไปไว้บัดที่เจ้าได้อยากเขาบ่ได้ดีปานใดเด้อ
อย่าไปหาเล่น หยุดเลย หยุดเลย เพชร ตาอ้วนให้ด้วยตาอ้วน
ไปเพื่อไว้ไปงาน เออ มื้อแรกเราค่อยบอกว่าวิ่งเจ้าค่ะ
อันนี้
มื้อแรกเขาบอกเพิ่นโทรมาให้เพิ่นจัดเพิ่นเด้ มันเว้าแล้วเมื่อคืนนี่ค่ะ มันดื้อแล้วโทรไปอีกเด้อแม่เอ้ย เดี๋ยว ย่าน